ลิงอ่ะ เจมปัง เจมกับปังคุง เจมกับปังคุง เจมกับปังคุง
คริสตอมัสโซ เหมือนเลยนะ
คิดดีคิดดีแค่แค่
คิดดีคิดดีแคทยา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 
ช่องถิ่นสืบทอดมาช้านาน
สวัสดีค่ะ ธัญญสิริชูราศีกรุงเทพมหานครนะอึงอะอึงอะอึงอะอึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มันก็พยายามเนอะแบบว่าเริ่มแบบ
สวัสดีค่ะ นุกค่ะ
สวัสดีจ้า ชื่อน้องเมย์
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ น้องกิกี้ค่ะ
โอ้โอ้โอ้วันนี้แต่งตัวเซ็กซี่หน่อย เออต้องลุกต้องลุก
คืออะไรอ่ะ สวัสดีครับต้าต้าตู้ซ่อนหมีครับ
อ่าวันก่อนมีคนถามตั้งแต่คราวก่อนแล้วว่าที่มือพี่ต้าเป็นอะไรครับ
อะไรนะ
ที่มือพี่ต้าเป็นอะไรครับพี่ต้าไปทำอะไรมา
พี่ไปลงของมา
เขาไปมูมาทุกคนมือเขาไม่ได้ไม่ได้เป็นผงเป็นแผลอะไรมีคนคอมเมนต์มาถาม
เอาเหรอ
challenge วันนี้เป็น challenge ภาคต่อ อี พี สอง ซึ่งเราเคยเล่นมาก่อนแล้ว
อี พี สองเหรอ
ใช่ ประมาณปีที่แล้วอะนานมากอะช่วงแบบล็อกดาวน์เลย
ล็อกดาวน์ด้วยเอาจริงว่าจำไม่ได้
ถ้ามีจอก็คือแต่ก็อยากทายอะไรแบบบ้าๆบอๆอะ
เช่น
แบบไทยอนิเมะไทยอะไรแบบ
ที่มันไม่ต้องแบบอะไรมาก
ใช่แบบไม่รู้ก็ไม่รู้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มัวได้ก็ใช่ดิ Cartoon Network กูไม่รู้เลย <laughs> อีนี่ใครอ่ะยังไม่ใช่ใคร ไม่รู้เป็นแม่เหรอ
ตายนานมากนานจนนึกไม่ออกรายการเก่าเหรอ
เราทำมาแบบเยอะมากใช่ป่ะแล้วนี้เป็น อี พี สองคือช่วงนั้นเราถ่ายคอนเทนต์แน่นมาก
อ่ะใช่
อ่าแล้วก็วันนี้เราเลือกคนเล่นมาให้อยู่ในวัยใกล้เคียงกัน challenge วันนี้เป็น challenge ทายรายการทีวี
โอ้โห ปริศนาฟ้าแลบปะไม่ใช่ ชิงร้อยชิงล้านปะคือไม่อยากมั่นมากค่ะวัดกันที่ผลงานละกัน ชิงร้อยชิงล้านปะสมัยที่เราเล่นแบบกำจัดจุดอ่อนอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่
ที่มันมีแบบภาพมาให้ทายอ่ะ
ใช่นานมาก
นานมากแล้วตอนนั้นหนูก็ได้น้อยด้วย
รายการทีวีตายหาแล้วกู
แล้วไม่เป็นคนชอบดูทีวีด้วยทุกคน
ใครว่าจะได้เปรียบในเรื่องของวัยแต่ว่าเรานั้นหนึ่งคือดูทีวีน้อยมากสองคือความจำสั้น ก็คือจะไม่ค่อยได้จำอะไรอย่าง
ชื่อรายการนู่นนั่นนี่ใครเป็นพิธีกรรายการไหน
อี พี แรกหนูทำไว้ได้ดี
ดีมาก
อี พี แรกทำได้ดี
กติกาง่ายๆก็คือพี่จะมีภาพบางส่วนจากรายการนั้นๆขึ้นมาให้บนจอ
อ่าครับ
ซึ่งอาจจะเป็นภาพบรรยากาศของรายการเป็นภาพแขกรับเชิญเป็นภาพพิธีกรอ่ามีเวลาให้ทั้งหมดสิบวินาทีในการตอบชื่อรายการให้ถูกต้องยึดเอาคำตอบสุดท้ายก่อนถ้าเปลี่ยนตอบชื่อรายการให้ถูกต้องนะจ๊ะ
อย่าลืมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางเลยปีนี้นะคะ YouTube ขอ สามแสน sub
สามแสนไม่เอาน้อยไปถ้า
เอาไง
ได้เยอะกว่านี้
อ่ะ YouTube ปีนี้ขอล้าน sub ส่วน Facebook อ่ะหนึ่งล้าน follower ต้องถึงแล้วนะเอาดีๆ
เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวใช่หมอฤทธิ์ตอนนั้นเชียร์ด้วย
เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวอันนี้คือลิทเดอะสตาร์เอ๊
เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวเอาชื่อภาษาไทยด้วยเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวหมอฤทธิ์
เดอะสตาร์ เฮ้ยใช่ไหมค้นฟ้าคว้าดาวเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวใช่ไหมวะใช่ดิ
เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีหกฤทธิ์เรื่องฤทธิ์
ก่อนที่ใครสักคนจะคิดหลายทางจะคิดให้มันมากกว่านี้มันคงไม่ดีเท่าไร
พลาดอันนี้เขาเชียร์ของเขาอยู่
ใช่
ก็คือเดอะสตาร์เนาะค้นฟ้าคว้าดาว
เดอะสตาร์
ค้นฟ้าคว้าดาว
ใช่
เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว
อันนี้คือฤทธิ์เนาะเดอะสตาร์
อ่ะไอ้นี่ไงที่โทรหาอะไรอะไรอะชื่อรายการอะไรอะ
อ่ารายการคิกดู กิ๊กดู
เฮ้ยพี่ไม่กิ๊กดูเหรอกิ๊กดูสงกรานต์เพลงว่ะ
โทรหาเนี่ยเด้อ
อุ้ยหัวท้ายใต้ก่อนอะแต่ว่ามันคือรายการอะไรอะหัวท้ายใต้ก่อนปะรายการหัวท้ายใต้ก่อน
หัวท้ายใต้เอ้ยใช่ป่ะหัวท้ายใต้ก่อนหัวท้ายใต้ก่อนรู้จักรายการนี้เพราะว่าฮิมบอกว่าอยากเล่น ก็เลยเออไปดูซะหน่อยว่ามันเป็นยังไง
มหา หัวท้ายใต้ก่อน
ไม่ใช่กิ๊กดูนะจ๊ะดูอยู่ไหน รายการนี้ยัง on air อยู่แล้วก็ดังมากคือรายการหัวท้ายตายก่อนหัวท้ายตายก่อน
โอ้ยหัวท้ายตายก่อนพี่ฮิมอยากเล่นอันนี้มาก
ท้ายตายก่อน
ถูกต้อง
อันนี้เป็นรายการที่ on air อยู่เนาะเออ
หัวท้ายตายก่อน
ถูกต้องนะ
อะไรอ่ะสิบสองราศีเหรอ
ไอ้ชื่อรายการอะไรวะอ่ารายการสองราศี สิบสองราศี สิบสองราศีเวอร์ชันพี่หนูแม่มไง
เออศึกสิบสองราศี เฮ้ยมันก็ไม่ยากนะ
หมอรักฟันธงศึกสิบสองราศีหนูดูทุกวันนะเนี่ยทุกครั้งที่มาก็คือดูตลอดชอบมากฟันธง
ศึกสิบสองราศี อุ้ยอันนี้รูปเก่าเหมือนกันนะศึกสิบสองราศี
เฮ้ยอะไรวะชื่อรายการอะไรอ่ะ
ส่วนอันนี้เมื่อกี้ตอบมาว่า
สิบสองราศีป่ะ
ซึ่งรายการชื่อศึกสิบสองราศี เสียดาย
ศึกสิบสองราศี
แต่เมื่อกี้เราตอบสิบสองราศีเฉยๆมันชื่อรายการศึกสิบสองราศี
โอ้ย
แต่เมื่อกี้ตอบแค่สิบสองราศี
อันนี้คือแบบมันทุกบ้านอ่ะมันเป็นรายการที่ทุกบ้านต้องเปิดอ่ะ
ชอบมากชอบชอบจริงๆนะรายการนี้คือดูตอนกินข้าวตลอด ฟันธง
อันปังแมนเหรอ
ลิงอ่ะเจมปังเจมกับปังคุงเจมกับปังคุงเจมกับปังคุง
หุยอะไรนะ ขำกลิ้งลิงกับหมา
อ่าปังคุงปังคุงอะไรอ่ะไม่ใช่หรอขำกิ้งลิงกับหมาไงปังคุง
เดี๋ยวนะเจมกับปังเจมปังคุงเจมกับใช่ไหม
ขำกิ้งลิงกับหมาเหรอใช่ป่ะ ใช่ใช่ไหมอ่ะ
ขำกลิ้งลิงกับหมา น่ารักมาก
ปังคุงก็หยิบให้เจมส์กินด้วยหนึ่งชิ้นเก่งมากเลยปังคุง
ขำกิ้งลิงกับหมูลิงกับหมาลิงกับหมา
มันเป็นตอบทีหลัง
ใช่แต่เขาชื่อเจมส์กับปังคุงใช่ไหม
ใช่
ก็ก็เออรู้แค่ชื่อเขาเราก็ไม่
ใช่ไหมเราเราจะแบบเรียกแค่ชื่อเขาเลยเราจะไม่เคยรู้ว่าชื่อรายการคืออะไร
ใช่ใช่ใช่
รักมากรายการนี้
เออขำกลิ้งลิงกับหมาเนาะปังคุงเนาะกับเจมส์นะจ๊ะ
ไม่ไม่นานนันเนี่ย
อันนี้พี่แคทหรอพี่รายการเก่าอ่ะแม่อะไรอ่ะ
คิดดี้แคทหรอแคทแคทกับคิดการ์ตูนแคทหรอแคทไหนวะไปเลย
แคทริยา English English on Tour พาน้องๆ
สอนภาษาอังกฤษ
ใช่
ผู้หญิงแม่นมรายการแม่นม
พี่แคทเป็นพิธีกรคิดดี้แคทมะคิดดี้แคทคิดดีคิดดีแคทแคท
นี่ไงรายการคิดดีแคทคิดดีคิดดีแคทยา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 
คิดดีคิดดีแคท ยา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 
คิด
ดี้แคท
อุ้ยไม่เคยรู้ไม่เคยได้ยินเลย
หลังจากช่องเก้าการ์ตูนเสร็จอะเราก็จะเป็นรายการนี้เป็นรายการของพี่แคทก็คือคิดดี้แคทแต่ มึงไปตอบอันสุดท้ายเป็นอะไรนะการ์ตูนแคท
อ๋อก็คือนางเป็นพิธีกรเอง
ใช่ก็คือเป็น
ไม่เคยรู้เลยว่านางเป็นพิธีกรด้วย
เออช่องเก้าการ์ตูน
เฮ้ยวิววรรณรส
วิวเลยเหรอคนนี้เหรอ
หนูว่าใช่หนูจำหน้านางได้
ไปหาหน่อยสิว่าใช่ไหม
หนูว่าใช่หนูว่าใช่
คิดดีคิดดีแคท ยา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 โอ้โหนี่เปลี่ยนแล้ว พอนะใช่ไหม
ใช่
เออ โอ๊ยอะไรอ่ะโอ๊ยไม่รู้อะไรกันโอ๊ยไม่รู้อะไรกันเออไม่รู้
ทีวีแชมเปี้ยนปะทีวีแชมเปี้ยนมาพอรู้จักอย่างเดียวที่เป็นรายการต่างประเทศอ่ะ
ชื่ออะไรนะความฮาฮาไม่จำกัดอะที่มันแบบออกมาแสดงมาตลกอะ
กุ๊กกู กุ๊กกูชิงแชมป์ อะไรวะ
รายการเทคมีเอาไง
ชื่ออะไรวะ ขำกิ้งลิงกับหมา
เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวก่อนเกมซ่าท้ากึนเกมซ่าท้ากึน
ชื่อเกมซ่าท้ากึ๋น
แล้วใครจะตอบได้อ่ะ
เยอะนะเว้ยเขาก็ดูกันทั้งนั้นนะ
เกมซ่าท้ากึ๋น
ใช่ซึ่งเขาเอามาลง Netflix อยู่ตอนนี้
ใช่
เนาะเกมซ่าท้ากึ๋นเป็นรายการญี่ปุ่น
สนุก
เฮ้ยได้ยินซื้อบ่อยมาก
ใช่ไหมเพราะช่วงช่วงก่อนหน้านี้สักแบบไม่กี่อาทิตย์เนี้ยคนจะพูดถึงเยอะมากเพราะว่าเขาเพิ่งเอามาลงใน Netflix
อุ้ยจำไม่ได้เลย
เออใครที่แบบอยากย้อนกลับไปดูตอนนี้มีใน Netflix ใช่ไหมอืมเนาะ
รายการญี่ปุ่น
เกมซ่าท้ากึ๋นเพิ่งเอามาฉายใน Netflix
ใช่ใช่
เนาะใครชอบดูก็คือไปตามดูได้นะตอนนี้
เออ อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะเหมือนเหมือนรายการพี่ใบมันเก่ามากเหมือนรายการขายของอ่ะ
มิสเตอร์มัสโซ เหมือนเลยนะอะไรแอมแม็กซ์วะ
จอร์จซาร่า เขาชื่ออะไรอ่ะรายการ
จอร์จกับซาร่าใช่ไหม
จอร์จเอ่อพระเจ้าจอร์จมันยอดมากอะไรวะ
ทีวีเล็กเปล่า ใช่ไหมอ่ะทีวีเล็กเพราะว่ามันมีขายของ
พระเจ้าจอร์จยอดมากโอซา
โอ้ยเห็นไหมแต่ไม่รู้ชื่อมันมีชื่อรายการด้วยเหรอ
ทีวีไดเรกตอนนั้นมันก็จะเอาแบบฟุตของฝรั่งมาเลยแล้วก็ไปพากย์เสียงเอาใช่ป่ะ
ใช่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 
อะไรนะ
เจ้าจอร์จมันยอดมาก
เออคืออะไรนะ
รายการขายของใช่ตอนกลางคืน
แบบทีวีไดเรกอะ
ทีวีไดเรก
เออนี่ไงเออแบบมันมาช้ามาก
มันมาช้าไปหน่อย
ใช่
ทีวีไดเรกดังมากจอร์จซาร่า
ถ้าคุณโทรมาในตอนนี้ใช่ป่ะ
ใช่คุณจะได้รับสิทธิ์นั้นทันที
เออจะได้รับของแถมนู่นนั่นนี่ลดราคาให้อีกเนาะ
ถูกต้องเห็นไหมล่ะเก่งมาก
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เออคูณสามเหรอวะสามอะไรวะ
ซุปตาปาร์ตี้ซุปตาปาร์ตี้ใช่ไหมซุปตาปาร์ตี้มั่วมาก
สามสาวไม่ใช่สามสาวเหรอสามอ้าว
สามแซ่บสามแซ่บสามแซ่บค่ะสามแซ่บ
สามแซบไงเนี้ยสามแซบสามแซบอันนี้ใช่
โอ้ยสามแซบสามแซบอันเนี้ยเออพอรู้หน่อยพี่ไม่เอามาเก่ามาก
นี่ไม่ใช่สามสาวแต่คือสามแซบ
เออใช่
น่าเสียดา
ทำไมมันนึกไม่ออกมันเหมือนติดอยู่ที่ปากอ่ะแต่พอบอกสามแซบเออคือใช่
ย ใช่ไหมแต่ไม่รู้พูดออกมา อันนี้คือ
เออสามแซ่บโชว์อะไรนี่ป่ะใช่ป่ะ
สามแซบและอันนี้ไม่พลาด
สามแซ่บ
เกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
เออเกือบแล้วนี่สามแซบนะจ๊ะแต่อันนี้ไม่
สามแซ่บ
ไม่คิดถึงว่ะ
พลาด ก็คือสามแซบ
อันนี้อะไรอะอะไรอีกอะ
อู้ โอ้ยลืมมาข้างบนรายการอะไรวะ
อันนี้อะไร อุ้ยเหมือนเคยดูเลยอ่ะแต่ก็ไม่รู้
เฮ้ยเกาหลีอีกแล้วว่าไม่รู้ว่ารายการอันนี้ไง The Biggest Ring The Biggest Ring
Running Man ไม่ใช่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 
ทีวีแชมเปี้ยนไป พี่ไม่
Running Man
ทุกอัน Running Man
ทุก วันเคยไปที่เป็นเกาหลีคือ Running Man
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยเกาหลีอ่ะ
ไม่ดู
ไม่ได้ดูเกาหลีเลยใช่ไหมอันนี้เป็นรายการเกาหลีนะไม่ใช่
อืม
TV Champion TV Champion ของญี่ปุ่นเนาะอันนี้คือ Star King
อ๋อเคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่าเป็นรูปแบบนี้
เออ อ่าอันนี้ Star King คังฮุนดงเป็นพิธีกร
โหยีนุกได้แน่เลย
เนาะ
เออ เมื่อก่อนก็ดูแต่แบบจำไม่ได้จริงๆอ่ะ
ใช่ไหมมันจำชื่อไม่ได้แต่ตอนนั้นนะเห็นบ่อยมาก
มากสุดๆไปเลยอ่ะ
เออเห็นบ่อยมาก
โอ้ไม่รู้จักไปเลยอ่ะ
ไม่รู้จักเลยใช่ไหม
เออไม่รู้จักไปเลยโอ
เออ้
อ่า
อ่าแม็กกี้อาจจะไม่ค่อยถนัดพวกรายการแบบ
ไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยถนัดรู้เลยอ่ะ
The Voice เหรออ่าไทยแลนด์อะไรไทยแลนด์นะ
Thailand Got Talent Thailand หรือว่าเฮ้ย The Voice เหรอ The Thailand Got Talent Thailand
อะไรไทยแลนด์วะไม่ค่อยได้ดูอันนี้ด้วย
อันนี้อะไรวะเอ่อ Thailand Got Talent
อ่า Thailand Got Talent อันนี้หนูดู
เฮ้ย Thailand Got Talent จำได้
X Factor
อ๋อ
อื
โอเค
มอ่า
X Factor ไม่เคยไม่เคยดูของไทย
อ่า
โอ้ย
ใช่ป่ะมีโตมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าต้องบอกว่า setting กับจำนวนคณะกรรมการมันใกล้เคียงกันมากรูปแบบมันดูคล้ายกับ
อืม ใช
Got Talent ก็เลยสับสนไป
่
ไม่รู้อยู่ดี
เป็นรายการที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจากของเมืองนอกเนาะ
อ่า
X Factor เนาะ
อ๋อ
อื
อ๋อรอรอรอ
ม
Fear Factor เหรอ
X Factor Fear Factor เป็นรายการที่แข่งเกี่ยวกับความกลัวแต่อันนี้คือ X Factor แข่งร้องเพลง
อ้าว
อ้าวรายการเดียวกันไม่ใช่หรอ สองรายการนี้รายการเดียวกัน
เอ้าอันนี้ก็ Thailand Got Talent นี่พี่ไม่ ไทยแลนด์แล้วอันนี้ Thailand Got Talent กวางอริสรา
อันนี้ก็ Thailand Got Talent ไงเฮ้ย เฮ้ยเออ Thailand Got Talent
เคลียร์แล้ว Thailand Got Talent พี่ไมค์แกงอีกแล้ว
Thailand's Got Talent โอ้ยไม่รู้แล้ว
กวางอลิสารายการ Thailand Got Talent
โอ้ที่นี้พี่ก็หนักหนาตราบที่เอ็ดเวิร์ดจะมาจิตใจ ยิ่งหวั่นไหว
กวางเขาดังมาจากรายการนี้เลยที่คนรู้จักกันเยอะๆใช่ไหมตอนนั้นยังแบบใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย
ใช่ ตอนนั้นร้องเพลงดิสนีย์ไหมเออ
ใช่ใช่ใช่ภาษาไทยเนาะ
อืม
ส่วนอันนี้ไม่พลาดเนาะภาพจำ
น้องคนนี้
นะ
คุณกวาง
กวางสมัยแบบไปออก Thailand Got Talent ร้องเพลงดิ่สนีย์
ใช
อ๋อ
เออนี่ก็คือกวางสมัยแบบดังแรกๆที่เขามาร้องเพลงแบบดิสนีย์
ใช่ ใส่ว่า
สามสิบยังแจ๋วใช่ไหมรายการสามสิบยังแจ๋ว
ผู้ผู้หญิงถึงผู้หญิงเหรอใช่ไหมแจ๋วผู้หญิงถึงผู้หญิง
อันนี้รายการผู้หญิงถึงผู้หญิงสวยผู้หญิงถึงผู้หญิงพอไม่มีสวย
ผู้หญิงถึงผู้หญิงปะหรือผู้หญิงถึงผู้หญิงสวยนี่ผู้หญิงถึงผู้หญิงสวย
ผู้หญิงถึงผู้หญิงผู้หญิงถึงผู้หญิงใช่ไหมใช่ผู้หญิงถึงผู้หญิง
ใช่สามสิบยังแจ๋วใช่ สามสิบยัง
ผู้หญิง
ตอนแรกจะตอบแล้วโอ้ยตอนแรกจะตอบแล้วว่า
อ่ะมันก็จะมีผู้หญิงถึงผู้หญิงสวยอีกอ่าแต่ว่าถึงผู้หญิงถึงผู้หญิงถูกต้องนะอ่ะ
สวย อ่ะเย่
ผู้หญิงถึงผู้หญิง
ผู้หญิงถึงผู้หญิงถูกเหรอ
โอ้ อ่า
เคยดู
อุ๊ยรายการอะไรอ่ะ
น้องๆครับ ใช่ไหม
การ์ตูนเก้าเกมปะ
ใช่ไหมอ่ะ
เออเกมซ่าท้ากึ่นไม่อันนั้นคืออันนั้นนี่ว่า
นั่นคือนั่นนี่ว่า
อันนี้หรอ อะไรนะถ้าคุณถ้าคุณแน่อย่าแพ้ป สี่ป่ะ
คิดเลขไว คณิตคิดไว
เคยไปออกการ์ตูนเก้าเกมตอนเด็กๆอ่ะใช่ปะ
พี่เอ่อวัดความรู้รอบตัววัดความรู้รอบตัวอ๋อ
ซุปเปอร์จิ๋ว ซุปเปอร์จิ๋ว ซุปเปอร์จิ๋วออฟฟิศออฟฟิศที่หนูเคยทำงาน ออฟฟิศเก่าหนูเองซุปเปอร์จิ๋ว
เป็นรายการตั้งแต่สมัยพี่เด็กนะ
รอ
อีบ้าเฮ้ยแต่ผมก็เคยไปออกผมเคยไปออกรายการที่พี่ซุปทำก็คือรายการการ์ตูนเก้าเกม
แต่อันนี้คือรายการซุปเปอร์จิ๋ว
อ๋อซุปเปอร์จิ๋วซุปเปอร์จิ๋วดังมาก
ตอนเด็กๆเนาะดังมากจริงเป็นรายการเด็กที่ซุปเขาทำงานกับเด็กมาตลอด
นี่ไง TV ยังเป็นสามต่อสี่อยู่เลย
นี่คือพี่ซุปเนาะ
จริงด้วย
และอันนี้ไม่น่าพลาดเพราะเราเคยทำงานบริษัทมาก่อน
ออฟฟิศเก่าหนูเองอ่ะพี่ เออซุปเปอร์จิ๋ว
ซุปเปอร์จิ๋วเนาะอันนี้พี่ซุป
คุยข่าวเช้านี้ป่าวะคุยข่าวเช้านี้
คุณสรยุทธ์ค่ะเรื่องเล่าเช้านี้เรื่องเล่าเช้านี้คุณสรยุทธ์
เรื่องเล่าเช้านี้หรือเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์อะเรื่องเล่าเช้านี้ใช่ไหมเรื่องเล่าเช้านี้
เรื่องเล่าเช้านี้ของคุณสรยุทธ์
เรื่องเล่าเช้านี้ค่ะใช่ไหมเช้านะมีแก้วกาแฟเรื่องเล่าเช้านี้
และเป็นที่แน่นอนว่าต้าของเราไม่ดูข่าว ไม่ดูข่าวค่ะ
ก็คุยข่าวเช้านี้ปะ
เรื่องเล่าเช้านี้
อ๋อใช่ใช่
สรยุทธ์ก็คือเรื่องเล่าเช้านี้
ซึ่งสับสนเพราะว่ามันมีเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ด้วย
อ่า
คุณสอ
คุณสอกับ
กับน้องไบร
ท์เออก็คือเรื่องเล่าเช้านี้
ใช่อันนี้คือภาพนานอยู่นะ
เขาเรียกว่าอะไรนะปากิ๊กเหรอทำไมเขาอยู่ทุกรายการเลยวะ
กิ๊กดูเหรอชื่ออะไรวะเฮ้ยมันเป็นรูปอันเนี้ยสมัยก่อนเลยอะ
อะไรอ่ะก่อนบ่ายคลายเครียดเหรอก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
กิ๊กหนู
เออระเบิดเถิดเทิง
เวทีทองอ๋อเวทีทองไงเวทีทอง
เวทีทองใช่โอ้นี่ไงแจกทองเห็นเห็นเลยเวทีทอง
อะไร
คือรายการเวทีทอง
เอาเหรอ
ใช่อันนี้คือรายการเวอร์ชั่นแรกๆเลยของรายการเวทีทอง
โอ้โห
โหเกิดไม่ทันหรอก
อือตอนแรก
พี่ไปเอารายการแบบมันเกินอายุผมไปอ่ะ
แม็กกี้ยังตอบทันเลยนะตอบได้เลยนะ
แม็กกี้เขาดูตามพ่อแม่
เออเวทีทองถูกต้องและอันนี้ก็คือเด็กรุ่นเราต้องรู้
แน่นอน
ประกวดอะไรอีกแล้วร้องเพลงแน่ๆเลยดูจาก commentator อ่ะ
แม่เจ้า อันนี้ไม่ปลดหนี้วะ ไม่ปลดหนี้เหรอ
อันนี้ เฮ้ยเหมือนรู้
เป็นคณะกรรมการเหรอชุมทางเสียงทอง
ไม่ปลดหนี้อ่ะ
พี่ไก่พี่เจี๊ยบใครอะไรอ่ะต้องเป็นเกี่ยวกับร้องเพลงเอ่อ
The Voice The Voice อ๋อ เอ เอฟ Academy Fantasy อ่ะใช่เห็นพี่ไก่รู้เลย
ร้องเพลงช่องช่องอะไร เอ เอฟ
หมดแล้วนะ
โอ้ยผิดหวังอ่ะ
คือตอบออกมาแต่ว่าตอนที่ภาพมันผ่านไปแล้วพอดี เสียใจปะ
เสียใจมากเพราะเราดู เอ เอฟ
อายจังเลยอันเนี้ย
ก็น่าอายจริงๆรายการเขาดังมากมีหลายซีซั่นมาก
มันคือรายการอะไรอ่ะ
Academy Fantasia
อ้ายใช่ไอ้
Academy Fantasia คือเอ
ใช่
เอฟ ใช่
ใช่
โอ้ยงงไปหมดแล้ว
จริงปะเนี่ย
เขาเป็น commentator ทุกเวทีเลยไม่รู้กี่ซีซั่นแล้วอะ
เออใช่ ลืมไปแล้วเลยอ่ะลืมแบบ
อ่ะคือพี่ไก่พี่เจี๊ยบอาจจะแบบไม่ได้มาตลอดแต่พี่เป็ดเนี่ยอยู่ตลอด
เออเออ
Academy Fantasia
เอเอฟ
เอ
Academy แค่เห็นพี่เป็ด
อ พี่เป็ด
พี่ไก่
เออ
ก็รู้แล้วอ่ะพี่เจี๊ยบอาจจะมาบ้าง
อ่ะพี่เจี๊ยบใช่ใช
ใช่ไหมเอ่อซึ่งอันนี้ก็คือแค่เห็นก็รู้แล้วเลยว่า commentator นี้จะเป็นรายการไหนไปไม่ได้นอกจาก Academy Fantasia จ้า
Academy Fantasia
ถามความรู้สึกหน่อยกับ challenge นี้ครั้งแรกของต้าเป็นไงบ้าง
โหมันบ้องอยู่เหมือนกันนะพี่
ต้ามึงรู้ป่ะทุกคนที่เข้ามาเขาเก่งต้า
เก่งว่า
เก่งว่าเราอ่ะจะได้มงรู้ป่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
จริงเพราะเขารู้สึกว่าหลายรายการคือเราอยู่ในช่วงแบบอยู่ในแกลบที่ดูทั้งเก่าและใหม่อะไรอย่างเงี้ย
คือผิดหวังอะพี่ยังคงผิดหวังอยู่ fail เลยอะออกไปปุ๊บหน้าสลดแน่มันจะแบบมึงไม่สนุกอะเออไม่สนุกเลย
<laughs>
ก็ค่อนข้างมั่นนะ
มันว่า
มั่นว่าเยอะกว่าพี่ตา
เออ
เออเพราะว่าตอนแรกก็ไม่กล้ามั่นมากเพราะกลัวโดนขยี้ถ้าน้อยสุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เรามั่นใจว่าเราไม่ได้น้อยอยู่ก็ <laughs> คือแบบมาเอามงอะค่ะ
เออไม่ได้เล่น อี พี แรกเออก็ตอนแรกคิดว่าน่าจะแบบตอบไม่ได้เลยอ่ะเออแต่ว่าเอ้าก็ได้เยอะเหมือนกันนะแบบแปลว่าการที่เราแบบมีแม่เปิดไว้แล้วเราก็นั่งแบบหน้าจอเออไปเรื่อยๆเราก็ได้มา
อืม เออ เออก็ไม่ธรรมดา มันก็ได้อยู่
ได้มาเหมือนกัน
สนุก อี พี หนึ่งก็ว่าสนุกแล้ว อี พี สองก็คูณสองจากความสนุกอืม
อืมคิดว่าแบบหลายคนดูแล้วน่าจะทายไปด้วยได้ถ้าเกิดเคยผ่านหูผ่านตามาเนาะ
จริง ใช่มันมันแบบจอยๆม่วนๆ
กรุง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 เทพมหานคร อึง อึงอึง
อยากกินอึ่งอยากกินอึ่งเลยอะ
อึง เขาทำแบบเขาไม่ได้อ่ะ
ได้ยินแล้วรู้สึกว่าต้องกินอึ่งไข่
ให้น้องบีกินคนเดียวพอ
โอเค
Star King ทำไมชื่อเหมือนกระทะเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้ Star King เป็นชื่อรายการ
เอาเหรอ
เนาะไม่ใช่กระทะอันนั้นก็ของเกาเกาหลีเหมือนกันใช่ป่ะ
ชื่อเหมือนกระทะ เออเขาเรียกคิงนั่นเขา
เออ Korea King อันนั้น
เรียกคิง
Korea King อันนี้ Star King
หากมีลักษณะเฉพาะทั้งด้านรสชาติความประณีตงดงามและความคิดสร้างสรรค์ อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นสืบทอดมาช้านาน